สวัสดีครับอยู่กันกับเตอร์เรนเจอร์นะครับ และวันนี้ผมจะมาแนะนำ ID ของผมก่อนเปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องรองของชัตเตอร์เล่นเกมนะครับ ช่องนี้ก็จะลงแต่ไลน์เรนเจอร์อย่างเดียวเลยเนาะซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบเล่น LINERANGERS มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เราก็เลยเปิดช่องนี้มันซะเลยนะครับ นี่ ID ผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ID หลักนะไอ้นี่เป็น ID เดียวที่เติมนะครับ มีไลออส มีมาซิล มีแบบเต็มที่ครับผมบึ้มบั้มซัมเบ้นะ เราลองเข้าไปดูในเกียร์กันบ้างครับ เกียร์โดนแน่นอนเนี่ย6ชิ้นนะฮะ นี่แล้วก็เกียร์นี้นี่ก็คือ เยอะอยู่นะ แต่ก็เป็นเกียร์แจกซะส่วนใหญ่นะครับ มีอันนี้อีกอันหนึ่งที่ดีๆเนาะ แล้วก็มาดูกับในส่วนของลีกกันฮะ นี่นะจบประมาณเพชร2นะ ID นี้ ใครอยาก add มาก็ add มาได้ในด้าน ID แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ ID หลักครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ID ต่อไปกันครับ โอเคนะครับ มา ID ต่อไปกันแล้ว ID นี้เป็น ID บินลูกรักผมเลยนะ เป็น ID ที่ผมไม่ค่อยได้เล่น แต่ถ้าเล่นทีไรก็คือลีกจบสูงนะครับ ID นี้ผมก็ซื้อมา500นะเรียกได้ว่าโคตรถูกนะครับ แล้วก็มาเปิดได้มาซิลนะ ประมาณนี้นะผมบอกเลยว่าบึ้มบั้มซัมเบ้อีกแล้วนะ มาซิลนี่ก็ใกล้ max เต็มทีแล้วยังไม่ max สักทีนะครับ ลองไปดูกบสิมันมีกบไหม โหเหลือแค่สุ่มครั้งเดียวก็จะได้กบแล้วทุกคน ก็ประมาณพรุ่งนี้หรือเปล่า หรืออีก5วันครับ นี่คุณกินนะผม ID นี้ก็เกียร์ค่อนข้างที่จะฟรีนะ แต่ว่ามันมีตัวบินนะครับผมก็ใครอยากจะ add มาก็ add มาได้ทางนี้เลยนะครับ นี่บินดีดแน่นอนนะ กับที่ ID สุดท้ายนะครับเป็น ID เด็กที่ผมซื้อมาในราคา100นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะมีคู่เทพ กินแล้วก็คางูระกับไมกี้นะครับแล้วก็ ID นี้มันอาจจะดูแบบเอ้ยตัวก็ไม่ค่อยเด่นนะเวลก็เยอะทำไมต้องซื้อหรอ นี่ครับเรามาดูเกียร์ก่อนนะทุกคนเกียร์ช่องกลางกับช่องท้ายคือบึ้มบึ้มเลยนะดู นี่ครับหลบร้อยหลบต้านหลบต้านหลบต้าน คือแบบบึ้มบึ้มเลยอะ หลบร้อยต้านร้อยแล้วก็เกียร์พวกปีมงปีใหม่แล้วยังไม่พอผมเรามีแบบ เขาเรียกว่าครั้งแสงนะนี่เห็นไหมดาบไม้ของกินโทคิคือแบบ 10-20 เล่มครับ นี่นะ ดูแบบนี่แต่เกียร์ช่องหน้าไม่มีนะแล้วนี่ครับจุดเด่นเลยอัพมืด2อันนะผม อัพมืด คือหายากมากนะอัพมืดขาดแค่บอสมืดที่เอาไปใส่ด้วยนี่แหละโอ้โหดันไม่มีมากับ ID นี้เฉยเลยนะฮะ ไปเราไปดูกันก่อนนะว่า นี่บัญชีก็ประมาณนี้เลยนะผม add กันมาได้นะไอดีต้องการเพื่อนอย่างสูงนะครับแต่เราไปเจอกันครับผมกับชัตเตอร์เรนเจอร์นะฮะมีคอนเทนต์มากมายแน่นอนไป